ไอ้ห่าโดเรม่อนตอนเจ้าหญิงเงือกน้อยผู้มีความสุข
ตายจริงเชียวเลยจ้า
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ
เบโซโกจังเผลอแป๊บเดียวโตขึ้นเยอะเลยนะจ๊ะเนี่ย
เบสโกะมาแล้วล่ะ
อะมีอะไรเหรอ
เด็กคนนั้นน่ะเอะอะอะไรก็ร้องไห้รับมือยากที่สุดเลยอ่ะ
หืม เออ
ฉันจะออกไปเล่นข้างนอกก่อนนะขอฝากทางนี้ด้วย
อืม โนบิตะเดี๋ยวปะโถยไม่ไหวสินะเฮ้ยกับเด็กเล็กๆนะมันต้องดูแลให้ดีๆ
มีซูเปอร์มาเปิดใหม่ที่เขตสามด้วยล่ะ
ที่นั่นขายถูกมากเลยนะ
อืม
อ่ะสวัสดีจ้า
พี่โนบิตะล่ะคะ
อ่ะจะเออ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 ไม่อยู่นะว่าแต่เบโซโกจังจะเล่นอะไรกันดีเล่าเล่นพ่อแม่ลูกกันนะมะ
เอ่อ
หรือว่าจะเล่นเกมดีเล่าฮะฮะอ๋อ อยากเล่นอะไรก็บอกมาเลยฉันมีหมดทุกอย่างเลยนะ
นี่ค่ะ
เหรอ
หนูอยากฟังนิทาน
อ๋ออ๋อได้ที่ได้ได้ได้ เจ้าหญิงเงือกน้อยนะ เออเออเออแต่งั้นฉันจะอ่านแล้วนะ เจ้าหญิงเงือกน้อยจะเริ่มแล้วนะจะเริ่มแล้วนะ อ่า เจ้าหญิงแห่งเผ่าเงือกผู้แสนงดงาม วันหนึ่งได้เกิดหลงรักเจ้าชายที่เป็นมนุษย์ เรือของเจ้าชายเจอเข้ากับพายุ ทำให้เจ้าชายลอยตกลงไปในทะเลอันมืดมิด และเจ้าหญิงเงือกน้อย ก็ได้ช่วยชีวิตเจ้าชายเอาไว้ เจ้าหญิงเงือกน้อยต้องการจะเป็นมนุษย์ ก็เลยเอาเสียงตัวเองไปแลกกับขาแบบมนุษย์ เจ้าหญิงเงือกน้อยที่กลายเป็นมนุษย์ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าชายอย่างมีความสุข แต่ว่าเจ้าชายนั้นได้มีกำหนดว่าจะต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงจากดินแดนข้างเคียง ถ้าแต่งงานกับเจ้าชายไม่ได้ เจ้าหญิงเงือกน้อยจะต้องกลายเป็นฟองอากาศในทะเลไป ถ้าหากเอาชีวิตเจ้าชายชีวิตของเจ้าหญิงเงือกน้อยก็จะปลอดภัย แต่เจ้าหญิงก็ไม่อาจจะทำเช่นนั้นได้ สุดท้ายเจ้าหญิงก็ยอมกลายเป็นฟองอากาศในทะเลและหายไปตลอดกาล จบแล้วเฮ้ย เฮ้ยเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าจริงๆเลย เนาะอ้าว จะเอ้ย เออร้องไห้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูนี่มันแค่นิทานนะ
แต่ว่าในนิทานมันก็เป็นเรื่องจริงนี่นา
เอ้ยคือว่าเรื่องนั้นมันก็ใจอะโอ้โห ร้องไห้
เกิด
อะไรขึ้นน่ะ
แม่ค่ะ
อ๋อเอ้าเกิดอะไรขึ้นเหรอจ้าลูกเป็นไงร้องไห้ใหญ่เลย
โอ้ย
โดราจังโดราจังเขา
เอ้าอะไรเราเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ไปทำอะไรเด็กเล็กๆร้องไห้ได้ยังไงกันฮะ
ไม่ใช่นะครับคุณแม่ครับนี่นะนี่นิทานเรื่องนี้ครับ อะโถ
โดราจัง
ก็ก็บอกว่าไม่ใช่ไงล่ะครับแม่
จ้าจ้าจ้าเบโซโกจังลงไปทานเค้กข้างล่างกันเถอะนะจ้าไปจ้ะไป
ไปลูกไปลูก
อ่ะแม่ครับเจยเจยเออเอ้ยโถเอ้ยเออเออเออไม่ใช่ความผิดของมดนะ มันผิดที่นิทานเรื่องนี้มันเศร้าแต่หากเราดีละถ้าเป็นแบบนี้รองเท้าย่ำโลกนิทาน เออ เอาละทีนี้ก็เข้าไปเลย จับ อืม โอ้ยจ้า เอ้ยอันนี้มันอยู่ในนิทานนี่นะเอออะ ตรงนั้นก็คือปราสาทของเจ้าหญิงเงือกน้อยใช่นะ
ลูกสาวคนเล็กของแม่ วันนี้ลูกก็อายุครบสิบห้าปีแล้วนะ แม่อนุญาตให้ขึ้นไปดูโลกข้างบนได้จ้ะ
พูดจริงเหรอเพคะ
จริงสิจ๊ะ
ลูกดีใจมากเลย
ยินดีด้วยนะ คราวนี้น้องก็จะได้เห็นท้องฟ้าแล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้น่าเป็นกลางคืนพอดีอาจจะได้เห็นพระจันทร์แสนสวยก็ได้นะ
แต่ว่าลูกต้องระวังพวกมนุษย์ให้มากๆเลยนะ
เพคะท่านแม่
ไปดี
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 มา
มาดีนะ
มาดี
ดี
ลูกนะ
นะจ้า จ้า
ดีละรีบตามไปดีกว่า
ว้าวนั่นน่ะเหรอแสงของพระจันทร์ สวยอะไรอย่างนี้นะ
อ๋องี้เอง นี่เป็นตอนที่เจ้าหญิงจะได้เจอกับเจ้าชายสินะ
<laughs> โอ้ เอ๊ะนั่นมันคืออะไรกันนะ
ตามดูจากบนฟ้าดีกว่า
อ๋อเป็นเรือที่ใหญ่จริงๆนะ
เอออ่ะคนคนนั้นหรือว่าจะเป็น
เป็นเจ้าชายที่งดงามจริงๆ
เจ้าชาย
อ๋อจะไปเดี๋ยวนี้ละ คืนนี้ดวงจันทร์งดงามจริงๆเลย
ชายคนนั้น เป็นเจ้าชายจริงๆสินะ ช่างงดงามอะไรอย่างนี้
อ๋อ มีเมฆโผล่มาด้วย พายุกำลังจะมา
มีปลาตัวใหญ่มาบังพระจันทร์หมดแล้ว
อ่าเอาละนี่คือพายุแห่งชะตากรรมเจ้าหญิงเงือกน้อยจะต้องไปช่วยเจ้าชายแน่นอน
เฮ้ย ทุกคนพยายามเข้า
โอ้ยพายุหนักจริงๆเลยเจ้าหญิงเงือกน้อยอยู่ไหนเนี่ย
เจ้าชายเพคะ เจ้าชายเพคะทำใจดีๆเอาไว้
เอ้า เป็นตอนที่เจ้าหญิงช่วยเจ้าชายเอาไว้พอดีเลยฮะ
เจ้าชายเพคะเจ้าชายไม่เป็นไรนะเพคะ
นี่ มีใครรอดบ้างไหม มีใครรอดบ้างไหม
เจ้าชายขอให้ปลอดภัยนะเพคะ
เออเออเออนั่นมัน เอา เร่งมือเข้ารีบไปที่ชายคนนั้นเอาไว้เร็ว
หนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เจ้าชาย
ตายจริงท่านผู้นี้คือเจ้าชายของเมืองข้างๆค่ะ ว่าไงนะ เออเจ้าชายเพคะเจ้าชายเพคะ ช่วยลืมตาขึ้นด้วยเถอะค่ะ
เออ
ตาแล้ว
โอ้ ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เขายังชั่วหน่อย
ฮะเอาละตรงนี้เราปล่อยเอาไว้แบบนี้ละถ้าเขาไปช่วยมากมันก็ไม่ใช่นิทานนะสิเนาะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ความร่าเริงที่มีประจำมันหายไปไหนหมด
เราไปเล่นกันที่ป่าอิซุกินแช็กกันดีกว่านะ
ขอโทษนะคะ อ๋อเจ้าชายเพคะ อยากพบท่านเหลือเกินอ๋อจริงด้วย
<laughs> อยากเป็นมนุษย์งั้นเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นก็ได้ ทิ้งหางปลาแบบนั้นไปซะ แล้วข้าจะปรุงยาที่เปลี่ยนเจ้าเป็นมนุษย์ให้เองนะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนฟังข้าให้จบเงือกอย่างเจ้าสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงสามร้อยปี แต่ถ้าหากกลายเป็นมนุษย์แล้วอย่างมากก็อยู่ได้แค่แปดสิบปีเท่านั้นนะ
ก็ได้ค่ะคุณยาย
ว่าไงนะ
ถึงฉันจะอยู่ได้แค่แปดสิบปี ก็อยากอยู่ข้างๆเขาคนนั้น
แต่ถ้าหากเจ้าไม่สามารถแต่งงานกับมนุษย์ได้ ร่างของเจ้าก็จะกลายเป็นฟองอากาศนะ
แบบนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะได้โปรดปรุงยาให้ฉันด้วยเถอะค่ะ
อย่างนั้นเหรอถ้าต้องการขนาดนั้นแล้วก็ก็เอาเสียงของเจ้ามาแลกไปสิ
อ๋อ
เสียงของข้านะมันแก่งอมขนาดนี้แล้ว ข้าก็เลยอยากจะได้เสียงแบบสาวๆอันไพเราะของเจ้ายังไงล่ะว่าไง
อะไรกัน
ไม่ยอมแลกงั้นเหรองั้นข้าก็จะไม่ให้ยาเจ้าหรอก
เฮ้ยโหดร้าย
เอ๊ะ
ใช่ เฮ้ย
ว้าย
แค่ขาเองก็ให้ให้เขาไปไม่ได้เหรอน่าสงสารจะตายไปคนไร้น้ำใจขี้เติดงกไม่เข้าเรื่อง
โอ้ อุ๊ยอะไรกันเนี่ยเจ้าสัตว์ทะเลเนี่ยก็บอกว่าให้ฟรีไม่ได้ยังไงเราโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย หน่อยดีละถ้าเป็นแบบนั้น เครื่องแลกเปลี่ยนขี้บน
บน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 
เจ้าหญิงเงือกน้อยจะเอาอะไรมาแลกก็ได้นะ
อ๋อ นั่นสินะ ปิ่นปักผมอันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
อย่ามาล้อเล่นกับข้าจะดีกว่าไปเอายาแลกกับของถูกๆแบบนั้นเนี่ยนะข้าก็ขาดทุนกระจายเลยนะสิไม่ให้หรอก
หืมอ่ะ
บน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 เนี่ยบนบนอย่างเดียว
คิดว่าปรุงยาครั้งหนึ่งต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่ฮะ
อืมบนบนไปเรื่อย
โอ้ แต่ว่าก็โอ้เอาช่วยไม่ได้นะเอาก็เอาเอา
บนบนบนอ่ะนี่บน
บ่นจังโอ้
นะฮะพอใช้เครื่องแลกของขี้บ่นนี่แล้วถึงอีกฝ่ายจะบ่นนั่นบ่นนี่แต่ก็จะยอมแลกอยู่ดีละ
ขอบคุณมากค่ะ แม่มดแห่งท้องทะเล
วันนี้เป็นวันซวยขาดทุนปนปีหมดเลย
ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ คุณปลาหมึกสีฟ้า
เจ๋ยปลาหมึกสีฟ้า เจ๋ยเพิ่งจะเคยโดนทักว่าเป็นปลาหมึกนี่แหละนะจริงๆแล้วเป็นหุ่นยนต์แมวนะ
หุ่นยนต์เหรอ แมวงั้นเหรอ
<laughs> คงจะอธิบายยากหน่อยฮะนี่ฉันชื่อโดเรมอน ถ้าหากว่าเธอน่ะมีเรื่องลำบากอะไรก็มาปรึกษาได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม จะอร่อยหรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ว่าถ้าฉันดื่มบ้างจะกันกันกา รันดา ขาอาจจะยาวขึ้นกว่านี้ก็ได้นะ
นะ
เป็นไงเป็นไง
เออมันก็
เจ๋ยไว้
อ๋อ ฮะ
เป็นไง เฮ้ยเป็นขา
อ๋อ
ไอ้
อ๋อขาล่ะกลายเป็นขาแล้ว
เป็นขาแล้วชัยโยชัยโยชัยโยเป็นไงเป็นไงเป็นขาแล้ว
จ้ายอดเยี่ยมมากๆเลยจ้า
ตรงนั้นมีใครอยู่หรือเปล่า
เอ้ยเมื่อกี้เนี่ยมันเสียงของเจ้าชายนี่นะ
อ๋ออ๋อ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
หืม ฮะ นี่มันทานุกิสีฟ้า
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ทานุกินะเฮ้ย
เจ้าสัตว์ประหลาด
ไงอีกแล้ว
เตรียมรับมือ
ไม่ใช่นะไม่ต้องมาสนใจฉันหรอกนะเพราะว่านางเอกก็คือคนนั้นต่างหากเรานั่นไง
นางเอกคนไหนเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ นี่เธอคือ มาทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะ
เออเออเจ้าชายเพคะ
ช่างงดงามจริงๆ
ฮะมันต้องอย่างนี้สิ อ้าวไปบทต่อไปเลย
<laughs> เจ้าชายเพคะหม่อมฉันอยู่ตรงนี้
รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยมันต้องแบบนี้แบบนี้ละ เอาละเท่านี้ก็ happy ending แน่นอน เอาละเจ๋ย อ่ะคือเอ่อจากนั้นเจ้าหญิงเงือกน้อยก็กลายเป็นฟองอากาศในทะเลและหายไปตลอดกาลเจอเอ๋ยเฮ้ยไม่เห็นเปลี่ยนไปเลยนี่นะ เอ้ย ทำไมแล้วทำไมก็ทำให้พูดได้แล้วไงเล่า เอ้ยเอ้ยโทษโทษต้องให้ลำบากอยู่เรื่อยเลย เอามาอีกแล้วเอาว่าไงนะ เจ้าชายไปมั่นกับเจ้าหญิงเมืองข้างๆอย่างนั้นเหรอโอ้ ก็ถามหน่อยเถอะทำไมถึงไม่บอกไปแล้วว่าตัวเองก็เป็นคนช่วยเจ้าชายเอาไว้อะ
เออก็มัน
ถ้าตัวเองมีเสียงพูดได้ก็จะพูดออกไปเลยสิ
เออจะไปที่ไหนกันล่ะ
เอาก็ต้องไปหาเจ้าชายอยู่แล้วไงเล่าไปเลย
เอ๊ะ
เจ้าคนหลายใจไม่รู้จักบุญคุณคนนี่ฟังนะคนที่ช่วยชีวิตเจ้าชายไว้นะคือเจ้าหญิงเงือกน้อยคนนี้ไงเล่า
เออเออ อ๋อแต่ว่า
คืนที่เจอพายุแล้วก็ถูกพัดตกลงจากเรือ คิดว่าใครเป็นคนช่วยเจ้าชายเอาไว้กันแน่
เป็นแบบนี้เองเหรอ
นี่เธอเองก็พูดหน่อยสิช่วยพูดหน่อย
เออเออคือคือว่า
อึกอักอึกอักอยู่นั่นปะโถเอ้ยแล้วไม่ใช่แค่นี้นะคนคนนี้นะถ้ายังเป็นนางเงือกอยู่จะมีชีวิตยาวนานสามร้อยปีแท้ๆแต่ก็ยังอุตส่าห์ยอมทิ้งอายุไขเพื่อมาเป็นมนุษย์นะเฮ้ย
คือ
นี่เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย เหรออ๋อ
เธอเองก็พูดออกมาสิ ว่าฉันน่ะเป็นคนช่วยเจ้าชายเองนะพูดดิ
เออเจ้าชายเพคะจริงๆแล้วหม่อมจะอ๋อ
อันนี้ทำอะไรของเธออะฮะ
ไม่ผิดแน่นอน คนที่ช่วยเจ้าชายไว้ก็คือฉันเนี่ยแหละ ฉันพาเจ้าชายกลับมาที่ปราสาทให้นอนเตียงอุ่นๆให้ทานซุปร้อนๆร่างกายจะได้อบอุ่นคนที่ช่วยเจ้าชายก็คือฉันนี่แหละ
ไอ้บอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่
ใครก็ได้
เออเออ
ฮะ
จับตัวทานุกิจอมโกหกเดียวไปที
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ยฉันไม่ใช่ทานุกินะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับชีวิตของเจ้าหญิงเงือกน้อยนะ
อืม
พอได้แล้ว
ฮะ
ไม่ต้องแล้วล่ะ
อ้าวเดี๋ยวให้รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อนจะไปไหนเล่า
เออเออเออ
เจ้าหญิงเงือกน้อย เฮ้ยไอ้เหนื่อยจะยอมแพ้ชะตากรรมแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องไปบอกว่าตัวเองนะเป็นคนช่วยเจ้าชายเอาไว้ที่ เรื่องบางเรื่องอะถ้าไม่พูดไปตรงๆมันก็ไม่รู้หรอกนะ นะนะนะลองไปหาเจ้าชายดูอีกรอบหนึ่งเถอะนะ ไปดิ
นั่นสินะ เรื่องบางเรื่องถ้าไม่พูดออกไปก็จะไม่รู้
ฮะใช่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 เพราะฉะนั้นน่ะรีบไปหาเจ้าชายเถอะแล้วเข้า
พอแล้วล่ะ
เอออืมเออ
ฉันน่าตัดใจเรื่องจะแต่งงานกับเจ้าชายแล้วล่ะจ้ะ
เอาแบบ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 นี้มันก็แย่นะสิ จะต้องกลายเป็นฟองอากาศนะโอ้ยเบโซโกะจะร้องไห้อีกแล้ว
โดเรม่อน
ฉันก็จะถูกดูอีกแล้วด้วยอ่ะ
ฉันน่าไปชอบคนอื่นเข้าแล้วนะจ๊ะ
เจอเอ๋ย ฮะ อ้าวแล้วเมื่อกี้ว่าไงนะพูดว่าไง
ฉันน่าไปชอบคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าชายเข้าแล้วนะสิ
เอ๊ะ ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่แบบนี้นะมันอาจจะดีก็ได้นะ แบบนี้สุดท้ายก็จะจบแบบ happy ending ด้วยเลยนะเอ้ยใช่ใช่ใช่แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ถ้ามีมนุษย์คนอื่นที่รับรักของเจ้าหญิงเงือกน้อยไว้ได้แล้วก็ ถ้าสุดท้ายมันไม่จบแบบโศกนาฏกรรมแล้วก็เบโซโกะก็จะไม่ร้องไห้ happy ending
คนคนนั้นน่าจะมาช่วยฉันเวลาเกิดเรื่องเสมอเลย
งี้เองงี้เองมีคนแบบนั้นด้วยสินะ
เป็นคนที่เข้าใจฉันมาก
อืม
ๆ แล้วก็ยังรู้ได้ว่าฉันอยากพูดอะไร
หาแหมดีแล้วนี่นะถ้าเป็นคนแบบนั้นก็แปลว่าดีกว่าเจ้าชายหลายขุมเลย
ที่ฉันได้ขาคู่นี้มา ก็เพราะได้เขาคนนั้นช่วย เพียงแต่
เพียงแต่อะไร
น่าเสียดายที่เขาคนนั้นน่ะเป็นปลาหมึกสีฟ้า
เจ๋ย เจ๋ยเอ้ยเออปลาหมึกสีฟ้านี่หรือว่า
คุณโดเรม่อน
เออ
ได้โปรดแต่งงานกับฉันด้วยเถอะ
ใจ ยุ่งนะยุ่งนะ แต่แต่แต่งงานเหรอเออยุ่งแน่ยุ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ไหวเฮ้ย
เมื่อกี้คุณพูดไว้เองนี่นะ ว่ามีบางเรื่องที่ถ้าไม่พูดออกไปก็จะไม่รู้ นะฉันก็เลยรวบรวมความกล้าแล้วก็พูดออกไป
แต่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 ว่าจู่ๆให้มาแต่งงานกันเลยเนี่ยนะ
นี่คุณรังเกียจฉันเหรอคะเนี่ย
โอ้ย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  แต่งงานกับเด็กสาวน่ารักแบบนี้ก็อาจจะดีก็ได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแย่แล้วสิฉันเป็นหุ่นยนต์รูปร่างแมวนะถ้าเธอไม่ได้แต่งงานกับเจ้าชายก็จะกลายเป็นฟองอากาศนะ ตามเรื่องอ่ะ
เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
อ้าวเออเอ๊ะ
ถึงฉันจะกลายเป็นฟองอากาศก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันน่ะ รักเธอยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเลยนะ
โอ้โหก็แย่นะสิเบโซโกต้องร้องไห้แน่เลยขอร้องนะช่วยแต่งงานกับเจ้าชายทีเถอะ
อ๋อ นี่เธอเกลียดฉันงั้นเหรอ
โอ้ยเปล่าเกลียดเปล่าไม่ใช่แบบนั้นหรอก
ถ้าต้องถูกเธอเกลียดฉันก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป
อ่าเดี๋ยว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 เออเออไม่ได้ไม่ได้
เธอปล่อยนะปล่อยฉันนะฉันอยากตายแล้ว
เธอจะต้องมีความสุขกับเจ้าชายนะ
ปล่อยนะ
ไปไหนไม่ได้
คนที่ฉันรักก็คือคุณโดเรม่อนต่างหากแล้วเพราะไม่ว่ายังไงเจ้าชายก็ต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงเมืองข้างๆอยู่แล้วนี่นะ
เอ้ยยะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเออโอ้ อ้าวงี้งี้เองเหรอ เฮ้ย แค่ทำอะไรสักอย่างกับเจ้าหญิงคนนั้นก็พอแล้วเอาละเฮ้ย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 อ่ะ ย้อนกลับไปก่อนที่เจ้าชายจะถูกช่วยเอาไว้ตรงโขดหิน อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะตรงนี้ไง
โอ้ ไปช่วยเขาเร็วเข้าอ่ะไป
เจ้าชายเพคะ เจ้าชายเพคะ ได้โปรดลืมตาขึ้นด้วยเถอะค่ะ
แมวเรียกหา มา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 เมียวเมียวมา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 เมียวเมียว
โอ้ ช่วยจะใช้ได้ไม่ว่ายังไงก็ต้องช่วยให้ได้ โอ้ ไปกันเลย อืม
เออฮะใครเป็นคนที่ช่วยฉันไว้กันล่ะเนี่ย
คนที่ช่วยก็คือผมเองอ่าเราเอง
คนที่ช่วยก็คือผมเอง เอ๊ะ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ไม่คิดว่าเจ้าหญิงเมืองข้างๆจะเป็นคนช่วยแล้วล่ะ เอาละที่เหลือก็ไปช่วยเจ้าหญิงเงือกน้อยที่พูดไม่ค่อยเก่ง
นี่แน่ จับตัวได้แล้วล่ะ
อ้าวหยุดได้ ตึกนี่นะเริ่มได้
เจ้าชายเพคะ
ฮะ
ในคืนที่พายุเข้า
คนที่ช่วยเจ้าชายเอาไว้คือฉันคนนี้ค่ะ
ก็คือฉันคนนี้นะคะ
อ๋อแบบนี้นี่เองเหรอ ในตอนนั้น คนที่ช่วยฉันเอาไว้ ก็คือเธอนี่เองเหรอ
เออเจ้าชายเพคะ
แต่งงานกันเถอะนะ
Happy ending ทั้งทีหนึ่งโอ้ยต้องให้ช่วยเหนื่อยจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยแฮะโอ้ยแต่ว่าแบบนี้ก็ happy ending แน่นอนแล้ว เมโซโกจัง นี่
อะไรเหรอ
นี่ฉันจะอ่านนิทานให้ฟังอีกนะ
ไม่เอาแล้ว
โหน่าน่าน่ามาฟังดิคราวนี้น่าหนุกนะหนุกจริงๆ
จริงๆเหรอ
อ่าฉันจะอ่านให้ฟังนะ
ไม่เอาโดเรมอนให้พี่โนบิตะอ่านให้ฟัง
อ้าวเออเหรอเหรอเออ
เฮ้ย ไม่เอา
เฮ้ยไม่เป็นไรแน่นอนเบโซโกจังจะต้องดีใจมากๆแน่เลย
ช่วยไม่ได้แฮะ
อืม
ฟังนะ นี่เป็นแค่เรื่องแต่งเท่านั้นอย่าร้องไห้นะ
ค่ะไม่ร้องหรอก
แน่ใจนะ
ไม่ร้องหรอกนะ
เอ๊ เจ้าหญิงเงือกน้อยไปขอร้องแม่มดแห่งท้องทะเลแล้วก็ได้ขามาแบบฟรีๆ เอ๊ะเฮ้ย เดี๋ยวใช่แบบนี้เหรอ จากนั้นเจ้าหญิงเงือกน้อยก็ได้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงาม และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันตลอดไป นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย นิทานเรื่องนี้มันจบ happy ending งั้นเหรอ แต่ก็ดีกว่าจบแบบเศร้าๆอะนะ ฮะ อ้าวร้องไห้ทำไม เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอะเจ้าหญิงเงือกน้อยก็มีความสุขดีไม่เห็นจะต้องร้องไห้เลย
ก็หนูชอบตรงที่มันเศร้าๆนี่นะ
เดี๋ยวเธอทำน้องเขาร้องไห้อีกแล้ว
ก็ไหนบอกว่าจะไม่ร้องไง
ไม่เห็นเหมือนที่เล่าเมื่อตะกี้เลยอะ
เฮ้ยอะไรก็เล่าไปเรื่อยโอ้โหโอ้ย
โนบิตะ
อยากร้องในฉันมากกว่านะ
เออ โอ้เอ้ยสุดท้ายคนที่จบแบบไม่ happy ก็คือโนบิตะนี่เอง